สวัสดีค่ะ สุปานีใจสง เจ้าหน้าที่ศูนย์ซ่อมสีและตัวถัง บริษัทโตโยต้าซัมมิทขอเรียนสายคุณน้ำฝนหมายมุ่งค่ะ ทางเราได้รับข้อมูลการลงทะเบียนนัดหมายเคลมผ่านระบบ ไม่ทราบว่าส่งรายละเอียดเพิ่มเติมหรือไม่คะ ค่ะ คุณลูกค้าไม่สะดวกตอนนี้ ให้ทางเจ้าหน้าที่เข้าไปรับเคลมถึงสถานที่สะดวกหรือไม่คะ ได้ค่ะ ขอทราบที่อยู่ที่จะให้เจ้าหน้าที่ไปทำเคลมด้วยค่ะ ได้ค่ะ ดิฉันขอแจ้งสิทธิพิเศษเพิ่มเติมนะคะ หากการประเมินระยะเวลาการซ่อมเบื้องต้นของคุณลูกค้าอยู่ระหว่าง 3-5 วัน ทาง Toyota Summit แผนกซ่อมสีและตัวถัง จะมีรถเช่าใช้ระหว่างซ่อมให้ฟรี 2 วัน คุณลูกค้าสามารถแจ้งยืนยันการรับสิทธิและนัดหมายการรับส่งมอบรถได้เลยนะคะ หรือหากจะนำรถเคลมวันนี้ พร้อมรับรถเช่าก็สามารถแจ้งได้เลยนะคะ คุณน้ำฝนมีข้อสงสัยหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมอีกไหมคะ หากไม่มีข้อสงสัยสุปานีขอนำรถเช่าใช้ระหว่างซ่อมไปส่งให้คุณน้ำฝนตามที่อยู่ที่แจ้งไว้ในวันพรุ่งนี้นะคะ เมื่อเจ้าหน้าที่ไปถึงจะติดต่อคุณน้ำฝนอีกครั้งค่ะ ขอบคุณค่ะ พี่ป๊อกพรุ่งนี้มีนัดหมายรับเคลมถึงที่ส่งรถถึงบ้าน1รายนะคะ อันนี้จะเป็นข้อมูลที่อยู่ของลูกค้านะคะกับพร้อมทั้งเบอร์โทรนะคะตามนี้เลย
อ๋อครับน้องปุ้ย
ที่อยู่ของคุณน้ำฝนหมายมุ่งเบอร์โทร 081 นะครับ 453 8847 บ้านเลขที่ 123/486 หมู่ 10 อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ
ถูกต้องไหมปุ้ย
ถูกต้องค่ะพี่
ได้ครับมีจุดสังเกตของลูกค้าไหมอะครับที่บ้าน
เดี๋ยวลูกค้าก็ส่ง location มาทางไลน์นะคะพี่ เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปส่งให้พี่อีกทีนะ
อ๋อได้เลยได้เลยครับเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่จะได้ดำเนินการไปหาพบลูกค้านะครับผม
ขอบคุณค่ะ
โอเคครับได้ครับขอบคุณมากครับ ครับผมก็ณขณะนี้นะครับตอนนี้เดี๋ยวผมก็จะนำรถเช่าใช้ระหว่างซ่อมนะครับไปมอบให้กับคุณน้ำฝนนะครับผมเดี๋ยวคอยติดตามนะครับว่าไปถึงบ้านคุณน้ำฝนแล้วก็จะทำรายการอะไรต่อไปนะครับเดี๋ยวคอยชมนะครับ ครับก็ตอนนี้นะครับเรามาถึงสถานที่ที่ทางคุณน้ำฝนนะครับ ได้ทำการนัดหมายนะครับ ก็คือจากที่บ้านนะครับ ก็มานัดหมายที่สถานที่ที่คุณน้ำฝนเขาสะดวกนะครับผมก็ตอนนี้มาถึงแล้วนะครับ พร้อมกับรถเช่าใช้ระหว่างซ่อมที่จะเอามาให้คุณน้ำฝนนะครับผม ก็ ครับคุณน้ำฝนครับ รายละเอียดความเสียหายมีตรงไหนบ้างนะครับ ที่ประตูนะครับผมก็ตอนนี้ครับผมได้นำรถนะครับเช่าใช้ระหว่างซ่อมมาให้คุณน้ำฝนแล้วนะครับผมก็จะมีขั้นตอนนะครับน้ำมันเนี่ยเราเติมมาให้คุณน้ำฝนเต็มถังนะครับผมก็เวลาที่นำรถมาคืนนะครับผมก็เติมน้ำมันให้เต็มถังนะครับผมเดี๋ยวทางเราจะมีสัญญานะครับให้คุณน้ำฝนเซ็นรับเกี่ยวกับ เอารถเช่าใช้ระหว่างซ่อมมาใช้นะครับผม ก็จะเป็นเอกสารนะครับผมสำหรับเซ็นรับทราบนะครับเกี่ยวกับรถเช่าใช้ระหว่างซ่อมนะครับ เอกสาร เซ็นได้เลยนะครับ ครับขอบคุณคุณน้ำฝนมากนะครับผมก็ กุญแจรถอยู่ในรถได้แล้วนะครับผมก็เดี๋ยววันนี้ผมจะนำ ไป ขอบคุณมากนะครับผมครับสวัสดีครับ